สวัสดีครับน้องๆครับนะครับนี่ก็เป็นโจทย์ทีเด็ดป .สี่ คณิตศาสตร์อีกข้อหนึ่งนะครับที่มีน้องๆทางบ้านถามมานะครับว่าคุณติครับข้อนี้มีแนวคิดยังไงบ้างครับคือพี่จะบอกว่าโจทย์ข้อนี้ค่อนข้างจะง่ายถ้าเกิดเราเข้าใจนะครับเรื่องบางเรื่องก่อนนะครับก็คือถ้าเกิดเรารู้ว่าในวงกลมหนึ่งวงนะครับเนอะมันจะมีเส้นเส้นหนึ่งที่สำคัญก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางครับเส้นผ่าศูนย์กลางคืออะไรครับน้องครับเส้นผ่าศูนย์กลางคืออ่าส่วนของเส้นตรงนะครับที่ลากจากส่วนโค้งหนึ่งนะครับผ่านจุดศูนย์กลางไปยังอีกส่วนโค้งหนึ่งอ่ะเช่นเส้นนี้เห็นไหมทีนี้เส้นผ่าศูนย์กลางของเราเนี่ยถามว่าอ่า จำเป็นต้องมีเส้นเดียวไหมตอบไม่จำเป็นครับจริงๆเส้นผ่าศูนย์กลางมีมากกว่าหนึ่งเส้นครับเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมอ่ะมันมีมากมายหลายเส้นเลยครับเป็น infinity เลยครับก็คือมันจะลากตรงไหนก็ได้นะครับแต่นะจุดสังเกตง่ายๆคือมันจะลากผ่านจุดศูนย์กลางเป็นต้นนะแล้วคุณสมบัติของเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมคือเส้นผ่าศูนย์กลางทุกเส้นมันจะมีความยาวเท่ากันครับน้องครับอันนี้คือสิ่งที่น้องควรจะทราบก่อนจะทำโจทย์ข้อนี้นะโอเคไหมอ่ะทีนี้คุณครูครับนอกจากเส้นผ่าศูนย์กลางยาวเท่ากันแล้วครับรัศมีของวงกลมทุกเส้นก็ยาวเท่ากันด้วยครับพี่แอบไปดูโจทย์โจทย์ข้อนี้ค่อนข้างจะง่ายครับน้องครับโจทย์บอกว่านะครับ ถ้ามีวงกลมเนี่ยประมาณสามวงมันซ้อนกันอยู่ในสี่เหลี่ยมจัตุรัสนึกออกไหมแล้วสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมันดันมีความยาวเส้นเนี้ย ยาวสามสิบสี่เซนติเมตรอ่าโจทย์บอกอย่างนี้นะความยาวของด้านจัตุรัสเนี่ยยาวสามสิบสี่เซนติเมตรนะครับและเอ่อความยาวของรัศมีวงกลมมีอยู่วงหนึ่งวงเล็กที่สุดเนี่ยมันตรงเนี้ยมันยาวอยู่แปดเซนติเมตร อันนี้คือโจทย์กำหนดมาให้จากข้อมูลนี้อยากจะทราบว่าคุณครูครับนะรัศมีของวงกลมนะครับวงที่สองก็คือวงกลางเนี่ยยาวกี่เซนติเมตรเป็นต้นนี่คือสิ่งที่โจทย์อยากทราบครับทีนี้พี่ก็มานั่งดูว่าเฮ้ยจริงๆแล้วโจทย์ข้อนี้ถ้าเราเข้าใจบริบทของวงกลมมันจะง่ายมากๆครับน้องครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเส้นที่ยาวสามสิบสี่เซนติเมตรอ่ะมันเป็นความยาวด้านของจัตุรัสก็จริงบางคนบอกคุณครูครับโจทย์ข้อนี้ผมจะหาคำตอบได้ถ้าเกิดผมรู้ เส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมแต่โจทย์ข้อนี้ไม่บอกมาแต่ในความไม่บอกมา มันก็แอบบอกมาครับน้องครับเพราะว่าอะไรเพราะพี่จะบอกว่าเส้นสีชมพูเนี่ยน้องๆดูให้ดีนะที่เป็นความยาวด้านเนี่ยตรงเนี้ย มันจะมีความยาวเท่ากับตรงนี้ถูกไหมตรงกลางนะจริงไหม จริงครับอ่านี่คือเรื่องจริงนะดังนั้นพี่ก็จะบอกว่าคุณครูเส้นนี้ถ้าเกิดพี่ลากเส้นผ่าศูนย์กลางตรงกลางพอดีเนี่ยเส้นสีชมพูสองเส้นนี้จะมีความยาวเท่ากันและไม่ใช่แค่นั้นด้วยครับน้องครับเส้นสีชมพูเส้นนี้มันจะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมด้วยเห็นไหมเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมด้วยจริงไหมครับแต่เมื่อพี่บิดมุมทิศทางเห็นไหมทวนเข็มตืดนิดหนึ่งเส้นเนี้ยมันเอียงมาอยู่ฝั่งนี้เส้นเส้นสีชมพูตรงเนี้ย ก็ยังถือว่าเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมเหมือนกันดังนั้นเมื่อพี่เขียนอย่างนี้เสร็จปุ๊บน้องๆหลายคนพอจะเก็ตแล้วว่าอ๋อเส้นสีชมพูเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมใหญ่ที่บรรจุอยู่ในวงกลมอ่ะกับเส้นสีชมพูคือความยาวความยาวด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย มันยาวเท่ากันครับแสดงว่าเส้นเนี้ยก็ยาวทำไมลูกครับอ่ะพี่เขียนแล้วกันนะเส้นนี้ยาว สามสิบสี่นะครับนะเซนติเมตรพี่เขียนเป็น ซี เอ็ม แล้วกันนะเหมือนกันครับน้องครับอ่าพี่เขียนละแต่ว่าเส้นตรงนั้นยาวสามสิบสี่เซนติเมตรเหมือนกันครับเมื่อเราทราบว่าเส้นตรงนั้นยาวสามสิบสี่เซนติเมตร เราจะหาความยาวลูกรัศมีของวงกลมกลางคือวงกลมที่มีเส้นสีเขียวใช่ไหมพี่ก็กำหนดเลยว่าตรงเนี้ย รัศมี R หน่วยทันไหมลูกอ่ะพี่ขออนุญาตลบตรงนี้นะจะได้ไม่กังวลอ่าจะไม่บังนะตรงเนี้ยรัศมี R หน่วยถ้าตรงนั้นรัศมี R หน่วยตรงนี้ก็รัศมี R หน่วยเหมือนกันพี่จะให้น้องดูสามเส้นนี้ครับ ให้ดูเส้นนี้ครับดูนะอ่ะเส้นนี้ R หน่วยเห็นไหมพี่ให้มาแต่ว่าเส้นเนี้ยก็ R หน่วยเส้นเนี้ยก็ R หน่วยทันไหมคะและพี่ถามว่าเส้นสุดท้ายเส้นสีชมพูแล้วกันเส้นเนี้ยยาวกี่หน่วยเส้นเนี้ยยาวแปดหน่วยพี่ก็เห็นนะช้าๆแล้วกันนะเส้นยาวแปดหน่วยปรากฏว่าเราเห็นแล้วว่าคุณครูครับความยาว R หน่วยบวกความยาว R หน่วยบวกความยาวแปดหน่วยสามจุดเนี้ยเนี่ยเส้นละหนึ่งเส้นเนี่ยสองเส้นเนี่ยแล้วก็สามเส้นเนี่ยบวกกันต้องมีความยาวเท่ากับสามสิบสี่เซนติเมตรแค่นี้เองนะเราจะไปเขียนสมการก็ได้ป สี่ ก็เขียนได้นะ R บวก R บวกแปดต้องมีความยาวเท่ากับสามสิบสี่ถ้าจะเขียนสมการย้ายแปดจากบวกย้ายไปกลายเป็นลบ R บวก R ก็คือ สอง อาร์ อ่ะพี่เขียน R บวก R เหมือนเดิมเป็น R บวก R เท่ากับยี่สิบหกแล้วก็ไปหาว่าเอ๊ะอะไรนะ สอง อาร์ เท่ากับยี่สิบหกแสดงว่า R เดียวก็จะมีค่าเป็นสิบสามก็ได้อันนี้ก็คือง่ายๆไปเลยนะจ๊ะอันนี้จบแล้วไม่มีอะไรครับโจทย์ข้อนี้นะครับสังเกตให้ดีความรู้ง่ายๆเกี่ยวกับเรื่องของเส้นผ่าศูนย์กลางรัศมีวงกลมแค่นั้นเองครับนะติดตามข้ออื่นๆได้นะครับแล้วเจอกันครับ